ตรงนี้นะคะพาพี่เจแหม่มเนี่ยลงไปสัมผัสที่สนามบอลกันบ้างดีกว่า
อืม ไม่ชอบดูบอล
นะ ไม่ชอบดูบอลเหรอ
คือดูได้แต่ว่าต้องดูแมตช์สมมติว่าอย่างบอลยูโรเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอดูแมตช์แบบสุดท้ายอะไรเงี้ย
อ่ะ ชิงเลย
เออเออแต่แมตช์ยิบ
ใครจะได้เป็นแชมป์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออแมตช์ยิบแมตช์ย่อยดูไม่เป็น
แบบตั้งแต่เริ่มเตะอะไรเงี้ยจะยังไม่ค่อยดู
เออเออ
ดูนักบอลป่ะคะ
ไม่ดูอย่างกีฬาที่ฉันชอบกับพวกสเก็ตน้ำแข็งลีลาที่แบบว่าแข่งสวยๆชุดพริ้วๆอะไรเงี้ยจะชอบ
ไม่ดู อย่าเลยเลิกงานจะเห็นเธอลงไปเตะบอลที่มสว
<laughs> ก็ นี่ไง
คะ
ตอนที่นางไปเห็นน่ะก็เจอเจ๊เตะบอลอัดซัดจนเลิกไปเลย
ประตูพังเอางี้ดีกว่า
เตะไม่เป็นเตะไม่เป็น
เตะไม่เป็น
ดูก็ไม่เป็น
นะเอางี้พี่ทำอะไรเป็น
<laughs> อ้าวทำไมล่ะคนเรามันก็มีความชอบต่างกันนะ
แต่ เดี๋ยวรอถึงแบบว่าแมตช์แบบชิงแชมป์
เอออย่างเงี้ยเราก็ดูเออ
นะคะไม่หรอกเพราะว่าที่ยูเครนกับโปแลนด์เขาเป็นเจ้าภาพร่วมใช่ไหมคะในบอลยูโรครั้งนี้โอ้ยรับเละ
อืม อืมอืม
รับตังนะ
ฮะ
รวมทั้งเรตติ้งคนดูเนี่ยก็กระฉูดเลยทีเดียวนะคะมีรายงานจากยูเครนนะบอกว่าการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้เนี่ยทำให้เศรษฐกิจระดับแบบมหภาคของยูเครนเนี่ยโตขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยโดยเฉพาะรายได้จากนักท่องเที่ยว
อืม ครับ
นะคะก็ประมาณว่ามีคนต่างชาติเนี่ยเป็นล้านคนเลยนะคะเดินทางเข้าไปเที่ยวที่ยูเครนคือเที่ยวด้วยแล้วก็ดูบอลด้วยเชียร์กีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืมก็ได้ไปทั้งคู่อืม
ใช่แต่ละคนก็โอ้ยพกสตุ้งสตังค์เนี่ยนะคะใช้จ่ายกันแบบว่าเต็มที่ ที่พักค่าเดินทางค่าอาหารจิปาถะ
อืม
ก็น่าจะมีรายได้เนี่ยไม่น้อยกว่าพันล้านดอลลาร์นะคะในขณะเดียวกันธุรกิจโรงแรมต่างๆก็มีการประเมินนะคะว่าจะมีรายได้พุ่งจากเดิมเนี่ย 30% รายได้จากค่าเช่าห้องพักที่ราคาอาจจะไม่ได้สูงมากนักนะคะอันนี้เขาบอกว่าก็จะเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า
อืม ครับ
20% หรือว่าก็อยู่ที่สักประมาณ7ล้านดอลลาร์
อืม
อันนั้นเป็นเรื่องของรายรับนะคะที่โกยกันเต็มที่ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะยอดคนดู บอลครั้งนี้เนี่ยก็ไม่น้อยนะ BBC นะคะของอังกฤษแล้วก็สถานีโทรทัศน์ ESPN ของสหรัฐพูดถึงยอดคนดูนะคะที่เขาบอกว่ามีเรตติ้งเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมมาก
จริง
อย่างที่อังกฤษเนี่ยนะคะคืนวันที่ 24 มิถุนาที่เป็นเกมที่อังกฤษเนี่ยเจอกับอิตาลี นะคะก็
ชนะทุกสถิติของเรตติ้งบอล
มียอดคนดูอยู่ที่ 23 ล้าน2แสนคนถือว่าเป็นยอดที่แบบคนดูสูงสุดในรอบปีของอังกฤษ
อืมอืม
ขณะเดียวกันที่สหรัฐเองเนี่ยนะคะเกมนี้เนี่ยคนอเมริกันนั่งดูอังกฤษเตะกับอิตาลียอดคนดูอยู่ที่3ล้านคนซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับยูโร 2008 ตอนนั้นนัดที่บอกว่าสเปนเนี่ยชนะเยอรมนี
อืมอืม
1-0
ฮะ
นะคะแล้วนัดนั้นเนี่ยมียอดคนดูอยู่ที่ 3,760,000 คน
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดว่าดูในภาพรวมแล้วเนี่ยนะคะยูโรครั้งนี้มียอดคนดูเพิ่มขึ้นกว่าเดิมถึง 31% คือทุกสิ่งอย่างดูมันเพิ่มหมดเลยเนาะ
อืม ใช่อันนั้นคือที่ส่วนใหญ่ก็เป็นอังกฤษที่อเมริกาแต่ถ้าคนไทยของเราก็เรตติ้งกระฉูดอยู่ที่มารยาริษยา
ค่ะ <laughs> อ้าวคุณผู้ชายก็รอดูบอลก็นอนไปก่อนคุณผู้หญิงในช่วงระหว่างนี้ก็ดูดีนี่ไปก่อน
มันยาลิสยาเรตติ้งพุ่งกระฉูดโอ้โหสปอนเซอร์โฆษณาเต็ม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 
อ่
โฆษณาเยอะมากนะ
มีคนถามเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะแล้วพี่เจ๊แหม่มคือพี่เจ๊แหม่มไปเล่นด้วยละครเรื่องนี้ถามว่าออกเมื่อไหร่บอกอ๋อไม่มีแล้วค่ะ
ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันจะออกมาปราบนางดีนี่เองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> ค่ะ อ๋อได
รอสักค้รู่รอสักครู่ตอนนี้ปล่อยให้นางแผงฤทธิ์ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวฉันออกมาปราบเดี๋ยวฉันออกมาปราบ
นะคะจะอยู่หมัดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามก็แล้วกัน
ฮะ ครับ
<laughs> ส่งท้ายกันค่ะช่วงนี้เข้าสู่ช่วงหน้าฝน ดูหรือยังบ้านเบิร์นเนี่ยสำรวจนิดนึง
อืม อ่า
รางน้ำฝนรางน้ำฝนอะไรเงี้ยนะคะบางทีแบบน้ำฝนแบบนะมันทำให้แบบมีผลกระทบต่อบ้านเรานะคะโดยเฉพาะน้ำฝนจากหลังคาอย่างที่บอกแล้วมันก็แรงเหมือนกันนะโครงสร้างนอกบ้านพังได้เลย
อืม อืมอืม
สีผนังนอกบ้านบวม
แตกร้าวอะไรพวกเนี้ยเออ
ลอก มีรอยร้าวนะคะแต่ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยป้องกันได้ไม่ยากเลยนะคะใส่ใจดูแลสักนิดหนึ่งช่างเลือกสักหน่อยนะคะติดตั้งระบบรางน้ำฝนไวนิลวินเซอร์นะคะทน
อืม อืมอึด
ไหนดูซิ
อืม
สนิมไม่มีจ้า <laughs> ไม่เป็นสนิม
<laughs> รุ่นนี้สนิมไม่เกาะถูกต้องค่ะเออถูกต้องค่ะ
ไม่ก็ตลอดอายุการใช้งานนะคะระบายน้ำได้เร็วแล้วก็เรื่องของดีไซน์ของเขา super flow นะคะสวยงามไร้รอยเชื่อมต่อคือกลมกลืนเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน
อืมเดี๋ยวจะหาว่าเมาส์คือต้องไปดูเองอะล่ะว่า
ใช่คือบางทีบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอเคแค่รางน้ำฝนอะไรเงี้ยไม่เป็นไรแต่ว่าบางคนไม่ได้เลยนะ
อืมอืม อืมอืม
คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องดูแบบ
ไม่รู้นะฉันให้ ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่หนึ่งคุณภาพต้องได้สองบ้านก็ต้องสวยด้วยไง
ด้วยบางทีเรามองขึ้นไปแบบเนาะให้มันดูเข้ากันนิดนึง
เออจริงเออบางบ้านแบบบ้านสวยเชียร์ตารางน้ำฝนแบบ อือหือทำลายทัศนียภาพบ้านมากเข้าใจป่ะ
มองหน้าฉันทำไมอะคะ
เออ <laughs> ก็บ้านหล่อนน่ะเป็นบ้านตัวอย่าง
เวลาใครไปใครมาต้องดูบ้านตัวอย่างนะ
<laughs> ถูก เห็นแล้วแบบว่าขัดใจต้องเปลี่ยนหน่อยนะคุณนะเออ
นะ เดี๋ยวจะแวะไปโฮมมาร์ทนะคะโฮมเวิร์กไทยวัสดุหรือโทรไปที่ 02 555 0333 นะคะ
ครับเดี๋ยวเจอช่วงหน้าครับ
ค่ะ